คนไปกับช่อง olli tv Channel นะคะ วันนี้เรานะคะก็จะสอนทุกคนนะคะโหลดเกม ยันเดเระ S นะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคน search ไปคำว่า ยันเดเระ S นะคะ แต่ของพี่มันจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะพี่ใช้แท็บเล็ตนะคะ โอเคแล้วทุกคนก็เจอ ถ้าทุกคนเจอวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวจะเอาลูกศรให้นี่นะคะ วิดีโอนี้เลยนะคะ นี่เลยที่เราทำสี่เหลี่ยมไปให้นะคะ ทุกคน ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วทุกคนก็กดตรงคำอธิบายคลิปนะคะ แล้วทุกคนขออนุญาต stop เพราะเสียงมันจะรบกวนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ เขาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เรานะคะ ก็ให้เรากดไปที่ลิงก์นะคะ และทีนี้นะคะ ทุกคนก็กดตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ แต่มันจะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ โอเคนะคะ ก็กดตรงดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ ทุกคนจะต้องกดดาวน์โหลดนะ ถ้าทุกคนไม่กดดาวน์โหลดมันก็จะทำไม่ได้นะคะ แล้วก็รอรอรอนะคะ ทุกคนก็กดตรงนี้นะ ถ้ามันทำไม่ได้นะคะ แล้วทุกคนก็กดออกจากตรงนี้นะคะ เข้าออกเข้าออก แล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะคะ โอเค ทุกคนก็ต้องขอโทษนะ คือมันก็จะนานนิดๆนะคะ แต่ต้องอดใจรอนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็กดตรง Canteen พี่อ่านไม่ออกนะคะ ก็เลยเดาว่ามันเป็น Canteen ก็ดาวน์โหลดไปครับผม ดาวน์โหลดไปนะคะ ต้องดาวน์โหลดอะทุกคน แล้วทุกคนก็กดเปิดไฟนะคะ โอเคแล้วทุกคนก็กดติดตั้งเลยนะคะ มันก็จะช้าๆนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ติดตั้งแล้วทุกคนก็กดเปิดนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ โอเค ถ้าได้แล้วก็ดีนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บุยบุย มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะคะผม โอเค บ๊ายบาย